สุขสำบายดีลูกเต้าเหล่าหลานสู่ผู้สู่คนผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้นั่งอยู่บ้านเป็นแม่บ้านแม่เฮือนผู้ร่ำเรียนศึกษาเด็กน้อยนะกำลังเจริญเติบโต สิได้มาเป็น เรี่ยวแรงของประเทศชาติแน่สิเป็นเรี่ยวแรงของครอบครัวแน่ อันนี้ปู่สิมีแนวเว้าสู่ฟัง ก็คือสิเว้าเรื่อง ธาตุ ธาตุมีความสำคัญจังใดในร่างกายมนุษย์ มนุษย์เกิดมาคนทุกคนชายหญิงทุกคนเกิดมา มีธาตุสี่คือกันอยู่แต่ว่าธาตุหยังเป็นธาตุกำลัง กำลังธาตุ กำลังธาตุที่มันมีกำลังอะนะ ก็มีธาตุสี่ละดินน้ำลมไฟในสังขารแต่อีหยังเป็นตัวกำลังเพราะว่าตัวกำลังนี่มันสิหมายถึง ดวงชะตาวาสนาโชคลาภของเฮา ว่าธาตุหยังมันหนุนธาตุหยังมันหักล้างกันจังใดระหว่างธาตุกับธาตุ มันมีผลต่ออารมณ์จังใดมันมีผลต่อสุขภาพจังใดมันมีผลต่อ ดวงชะตาวาสนาจังใด นั่นแหละเรื่องเลยเป็นจังสั้น เฮามาเข้าธาตุดินก่อน ธาตุดินก็คือผู้ที่เกิดเดือน ตุลาคม เนาะพฤศจิกา ธันวา ธาตุดินนี่จะเป็นธาตุพลังคือเป็นธาตุเลื่อนรับรองซะไป อาจจะเป็นผู้ที่มีร่างกายใหญ่จักหน่อยนึงกล้ามเนื้อแข็งแรง นะธาตุนี่เว้าซื่อๆซะไป อยู่ได้ทุกหม่องหนักแน่น ถ้าเว้าถึงใจก็หนักแน่น แต่ว่าดินนี่เป็นที่รองรับเด้เพิ่นว่า ดินนี่เป็นที่รองรับ เป็นที่เกิดแต่ว่า มันบ่ได้หยังแล้วเพราะว่าแนวเกิดบ่แม่นดินก็สิให้ต้นไม้ได้อาศัยเนาะ ให้คนได้เหยียบย่ำได้อยู่ได้อาศัย สร้างเรือนสร้างซ่านใส่ ถ้าเกิดเอาเป็นตามกำลังคนที่เกิดธาตุดินที่มีธาตุดินเป็นกำลังก็มีเดือนตุลาพฤศจิกา ท่านว่า โอ้ ถ้าเว้าถึงดวงนะถ้าเบิ่งดวงก็แม่นทำคุณคนบ่ขึ้นดอก เฮ็ดคุณกับผู้ใดก็เขามาขี่ใส่ เขาขนาดเช่าหน้าไปเอ้าเช่าหน้าเอาเขาไปปลูกในดินเนี่ยในดินที่หน้าเจ้าของ ก็ไปปลูกแล้วก็ถึงเวลาก็เกี่ยวเอาก็ถิ่มเฟี้ยงไว้ แล้วก็ไถกบหาประโยชน์ถ้าเขานึกถึงประโยชน์เขาอยากได้ประโยชน์เขาสิมาหาโลด นะ อันธาตุดินสิเป็นอย่างสั่นดวงชะตาคนธาตุดินเด้อผู้ใดเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาท่านว่าไก่หูว่าทำใจจักหน่อยนึงเขาเกิดมาเป็นที่เจริญรุ่งเรืองของผู้อื่น ก็ดีแล้วล่ะเกิดมาเป็นผู้ให้น่ะดีแต่ว่าคิดสิไปอาศัยคนที่ยากจักหน่อยเด้ เนาะใครแน่แต่ให้เขามาอาศัยเฮานะสำหรับผู้ที่เกิดธาตุดิน แนวที่ปู่อยากจะแนะนำคือแนะนำให้ เลือกนำเด้ธาตุดินเข้ากับหยังได้จังสิเกิดประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมีคู่มีข้องถ้าสวัสดินเนาะไปเข้ากับลมอย่างสิเนาะก็ดีอยู่ ดินก็มีอากาศถ้าลมเป็นอากาศถ้าลมบ่เป็นอากาศล่ะ <laughs> ถ้าลมกลายเป็นลมหัวกุดลมพลังงานลมมันแห้งเนี่ยลมมันเอาเข้าเจ้าบ่อยู่ก็สิพายุแล้วพัดเอาหมุนจุ่มจุ่มจุ่มคุมขึ้นกะเบิงธาตุดินนี่เข้ากับหยังก็ได้อยู่นะไฟก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีหยังเกิดขึ้น เข้ากับลมก็ได้อยู่มันก็บ่ค่อยมีหยังเกิดขึ้น เข้ากับน้ำแม่นอยู่เด้อบัดนี้ถ้าเข้ากับน้ำแม่นเด้อ ธาตุดินที่เข้ากับน้ำได้ดี ฉะนั้นถ้าเทียบเลือกคู่เลือกข้องคู่ชีวิตก็เบิ่งคนที่เกิดธาตุน้ำส่วนธาตุน้ำสิเป็นจังใด ก็ฟังผู้ไปคบผู้ที่บอกถึงสี่ธาตุพุ่นละเราไปฟังเบิ่งอันนี้เป็นกำลังธาตุกำลังเลื่อนธาตุอาศัยนับจากเดือนเกิดให้พิจารณาเบิ่งเอาลูกหลานทบทวนเบิ่งเอานะอันใดพ่อเสืออันใดพ่อพิจารณานะ จะได้แก้ปัญหาในท่านเหตุการณ์เด้อ บัดที่นี่ ก็มาเบิ่ง ธาตุไฟบัดที่นี่ ธาตุไฟ ธาตุไฟนี่ เป็นจังไดเดือนใดน้อเกิดธาตุเป็นธาตุไฟ ผู้ที่เกิดเดือนมกราคม นะกุมภาพันธ์ มีนาคม อันนี้เป็น หมู่ที่มีธาตุเป็นกำลัง คือธาตุไฟ นะ ธาตุกำลังคือกำลังธาตุที่สูงก็คือธาตุไฟ คนธาตุไฟมักสิมีรูปร่าง ผอมแน่ สันทัดแน่ผิวคล้ำแน่ผิวสองสีแน่อันสีผิวนี่แล้วแต่กรรมพันธุ์ดอกเนาะมันก็บ่ได้บอกว่าทีเดียวถ้าให้ฮู้ว่าเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ย เป็น ผู้ที่อยู่ในเรือนธาตุที่เป็นธาตุไฟ ธาตุไฟเป็นอย่างไรธาตุไฟมันก็สิเป็นจังซี่แล้วธาตุไฟมันเป็นพลังงานแม่ลูกหลาน หนึ่ง เขาเอิ้นว่าโกรธง่ายหายเร็ว ไฟไหม้บึบบับบึบบับบึบบับขึ้นแล้วก็คือจะบ่มีหยังไฟนี่มันไหม้หยังกับมันสิเป็นอันนั้น ทำไหม้เฟี้ยงมันก็บึบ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  คันไหม้ไหม้ ท่อนใหญ่มันก็โดนแน่แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเถ้าคือเก่า ไหม้อีหยังก็บ่เหลือธาตุไฟนี่ เอาซื่อๆซะไปคนนิสัยเดือนมกราคมกุมภามีนาฮ้อนก็จริงไหม้แล้วเหลือแต่เถ้าอีหยังก็บ่ค่อยเหลือ สรุปแล้วก็คือโดยโตของทนธาตุไฟเองถ้าอยู่ผู้เดียวบ่มีหยัง ได้มากก็หมดคือซื่อ บ่พอสิเอาไปสร้างหยังได้ดอกเพราะว่าเป็นธาตุไฟไฟเนี่ยมันไปอยู่น้ำหยังมันก็ไหม้หมดแต่ ไหม้อีหยังจังสิบ่หมดไฟ ไปอยู่กับน้ำ น้ำก็ฮ้อนเด้ พุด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 จักหน่อยแห้ง ไฟ ไปดูกับลมนี่ไปไกลบัดนี้จะเรื่อง เพราะว่าลมกับไฟมันบ่ใหม่กันแต่มันไปทรงกัน นะถ้าไฟไปอยู่กับดินไกลหูว่า ยากแนวเกิด อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันยากแนวเกิดนะฉะนั้น ธาตุไฟไปอยู่กับธาตุดินก็คือ กลุ่มเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะถ้าผู้ใดเกิดเดือนธาตุดินมาใส่กับธาตุไฟก็ถ้าเป็นผัวเมียก็อยู่นำกันได้อยู่ ไหม <laughs> อยู่ทรงสีหนักหนักหนักจังหน่อยหนึ่งห่อนหนักหนักจังหน่อยหนึ่งก็พออยู่ได้ แนวเกิดยากอยู่เนาะ มันเก่าเกิดยากอยู่มันไฟมันเข้าอยู่กับหยังบ่ได้นอกจากกระล่มเท่านั้นล่ะ ไปหาน้ำก็น้ำแห้งไปหา ดินดินก็จังไหม้จังเฟื่อนก็ไหม้เป็นผงหมดฉะนั้นมันบ่ค่อยเข้ากันดอกนะ อันนี้บ่ถึงเดือนธาตุบ่เข้ากันธาตุบางเที่ยมันอยู่นำกันบ่ได้มันซอยกันได้แต่มันสิขัดกันมันสิบ่ส่งเสริมกันเนาะ อันนี้คือผู้ที่มีกำลังธาตุไฟ เดือนมกราคมกุมภามีนา ก็ให้ระวังเจ้าของอย่างหนึ่งคนธาตุไฟนี่คือคำเว้า เพราะหยัง เฮาเป็นคนใจห่อนเด้ใจห่อนโกรธง่ายหายเร็วว่าธาตุไฟมันมีอีกเรื่องหนึ่งไฟเนี่ย อีหยังเอิ้นว่าไฟแน่เบิ่งนะเบิ่งดีๆนะอีหยังเอิ้นว่าไฟแน่หนึ่งราคะ กับไฟเด้ สองโทสะกับไฟเด้ สาม โมหะกับไฟเด้แปลว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่ แหมด้านกามคุณกามราคะเนี่ยบ่ต้องย่านได้หลายที่สุดฉะนั้นผู้ใดเกิดเดือนมกราคมกุมภามีนาให้เบิ่งดีๆพิจารณาเจ้าของคุ้มอารมณ์ให้อยู่มันสิหลุดไปนำแนวยั่วยุได้ถึงสิมีเงินหลายปานใดก็สร้าง ก็ต้องระวังเพราะว่าเขาเกิดในธาตุที่มันล้วนเล่ธาตุเป็นพลังงานมันเผาผลาญเผาผู้อื่นบ่ได้กับเผาเจ้าของ ฉะนั้นในการเก็บเงินคนเดือน3เดือนนี่เก็บเงินยากอยู่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมีแนวไปแนวมาแต่ตัวเจ้าของเองก็ส่วนหนึ่งและถ้าเกิดไปคบหรือไปสมาคม กับคนที่เป็นธาตุที่มันใหม่กันเลยคือจังธาตุดินจังซี่ ไก่หูว่าไปน้ำกันกับทุกน้ำกันอะ <laughs> เมิดน้ำกันให้เบิ่งธาตุอ้าวลูกหลานเอ้ย แนวกินคือเก่าละ กินผักพื้นบ้านเป็นหยังคือจังผักพื้นบ้าน มันจังปลอดสารพิษ <laughs> บ่มีผลหยังดอกก็คือผักที่เขาเจ้าปลูกขายส่วนมากมันก็ปลอดปลูกผักกินเองที่ดีสุดซุมื้อนี้ลูกหลานได้ธาตุได้กระสร้างถอกแต่แนวมาของคนธาตุไฟก็สิมีผักบุ้งตำลึงผักกระเฉดสายบัว ผักกาดจีน แล้วมื้อนี้ล่ะแล้วแต่สิมักเถาะสิแนวกินนะมักผู้ใดมักจะได้ก็มักแต่ว่าให้ฮู้ว่าให้ระวังเจ้าของ คนธาตุไฟให้ระวังหนึ่งความเว้าสองอารมณ์ แล้วก็ให้ควบคุมมาได้เลยตัวอารมณ์เพราะอารมณ์มันมีไฟที่เป็นไฟราคะโทสะโมหะเข้ามาอยู่นำมันสิเป็นแนวต่างสิเป็นแนวปวงสิเป็นเจ้าชู้สิเป็นหลายคู่ สิเป็นบ่แล้วบ่เลิกอันนี้ก็ให้ระวังเด้อคนธาตุไฟเอาจบธาตุไฟอยู่ส่ำนี้ ที่นี่ มาเบิ่ง ผู้ที่มีเลื่อนธาตุที่เป็นกำลังเลื่อนธาตุเป็นกำลังก็คือธาตุลม เลื่อนธาตุเป็นกำลังธาตุลมได้แก่ผู้ที่มี เดือนปีเกิดในเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา3 เดือนนี้ เป็นคน ที่เกิดใน3 เดือนนี้เรียกว่าเรือนธาตุที่เป็นกำลังคือธาตุลม เรือนธาตุเป็นกำลังเป็นธาตุลมอันนี้เป็นจังใดแน่ธาตุลมเป็นจังใดแน่ คนธาตุลมที่มีรูปร่างสูงโปร่งบ่อ้วนหลายผิวหนังแห้งนะ พยายามกินผลไม้ก็ไว้อันนี้หมายถึงธาตุเด้อธาตุลม แต่ว่ากับ อันนี้เป็นเรื่องของธาตุแต่นี่มาเบิ่งว่าลมเขาก็อีหยังบัดทีนี้ ลมเนี่ยเขากับอีหยังจังลุ่งโลด ลมนี่เขากับ ไฟเนี่ยสิเป็นพลังงานเกื้อหนุนกันนะแต่เป็นชายเป็นหญิงก็คือว่าเป็นคู่หนุนกัน หนุนให้เกิดพลังงานอยู่ละรวยอยู่ละน้ำกันละเจริญ อยู่น้ำกันได้ว่าไงสไปลมกับไฟนะ แต่ถ้าลมไปอยู่น้ำน้ำก็ได้คือกัน นะลมไปอยู่น้ำน้ำแต่ว่า มันก็ เป็นอากาศถ้าไปอยู่น้ำน้ำเป็นอากาศ อากาศมีสิ่งมีชีวิตไปอยู่น้ำดินดินก็มีอากาศมีสิ่งก็ฟ้องไงว่าธาตุลมนี่อยู่กับผู้ใดก็ได้อยู่ ธาตุลมนี่ไปเข้าธาตุไฟก็เป็นพลังงานเสริมส่งไปเข้าธาตุดินก็ไปสร้างคุณค่าชีวิต ไปเข้าธาตุ น้ำก็มีเป็นที่อาศัยแต่ว่าตัวธาตุลมเองนี่ โดยส่วนตัวของคนธาตุลมที่ไปคอยมีโชคเท่านั้นต้องไปหนุนผู้อื่น ให้โชคผู้อื่นคืออยู่ แต่เจ้าของเองบ่มีโชคนะดังนั้น คนธาตุลมสิมีที่เข้าได้กับเกือบทุกธาตุนั่นแหละธาตุลม นะ ที่เข้าไปสร้างประโยชน์ให้ข้าเจ้าได้ไปส่งเสริมข้าเจ้าได้ แต่ว่ากับ ถ้าว่าลมไปอยู่ในดินก็ดินดีได้ล่ะเนาะ คันว่าลมไปอยู่กับไฟกับไฟแห้ง คันว่าลมไปอยู่น้ำน้ำก็น้ำดีนะ ลมล่ะ ถ้าลมอยู่ซื่อๆนี่บ่ หลายขึ้นเป็นโทษได้บัดนี้ อยู่หลายขึ้นเป็นโทษมันสิเป็นพายุบัดนี้ ฉะนั้นคนธาตุลมให้ระวังอย่างหนึ่งคือ เจ้าของสิฆ่าเจ้าของคนธาตุลมนะเดือนก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนา จำเอาไว้เด้อลูกหลานเอ้ย เมษา พฤษภา มิถุนาคนเกิดธาตุลมระวังเจ้าของสิฆ่าเจ้าของ เจ้าของสิเป็นทุกข์ให้เจ้าของคุมอารมณ์บ่อยู่ นะความคิดฟุ้งซ่านก็หลาย โลกก็หลายนักหน่อยหนึ่งแนวกินเนี่ยอย่าให้ขาดขิงข่าตะไคร้กระชายพริกไทย ที่มันเกี่ยวของกับลมธาตุปัดหนุนนะคนที่เป็นธาตุลมอยู่กับเจ้าของเนี่ยฟุ้งซ่านหลายนะแต่นั้นพยายามไปหาหมู่เขาไว้อย่าอยู่ลำพัง คันอยู่ผู้เดียวสิมีน่าเปลี่ยนโหลดเด้อนี่คือสำหรับธาตุลมฉะนั้นธาตุลมบ่ต้องไปย่านเรื่องคู่ อยู่กับผู้ใดก็ได้ นะเข้ากันได้หมด บัดที่นี่ก็มาธาตุสุดท้ายบัดที่นี่ธาตุสุดท้ายก็คือธาตุน้ำธาตุน้ำก็ได้แก่เดือนกรกฎาคม สิงหาคมกันยายนนะ3 เดือนนี้เอิ้นว่าเดือนธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นจังไดธาตุน้ำนี่เนาะ ขั้นซ่าว่าธาตุน้ำนี่เอาเป็นนิสัยใจคอก็สิเป็น คนที่ เย็นเติบอยู่ บ่ฮ้อนปานใดไปอยู่นำผู้ใดก็ได้แต่ห่างสิซ่า ซ่าจักหน่อยนึง อันก็ สิซ่านะซ่าจนจืดพุ่นละห่างแท้ก็ได้นะคือจังเฮ็ดใส่แกงน้ำไหลแล้วล่ะมันลวง ธาตุน้ำนี่สิเป็นจังสันสิเป็นลวงจักหน่อยนึงจืด ต้องมีส่วนผสม <laughs> อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้อยู่แต่อยู่โซโลอยู่คือจังแขนอนเว้นเนี่ยอยู่ได้ บ่ค่อยมักบือหวาบ่ค่อยมักสังคมบ่ค่อยมักมวลคือธาตุอื่นๆดอกธาตุน้ำนะ แต่แห่งจำเป็นสำหรับทุกธาตุไปอยู่นำผู้ใดเขาก็แพงอยู่เขาก็ฮักอยู่ แต่ว่า โดยตัวของธาตุน้ำเองนี่ถือว่าเป็นธาตุที่มีแนวอาศัยหลายก็คือกันกับธาตุดินนั่นแหละ จะเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งธาตุดินกับธาตุน้ำนี่ถือว่าเป็นธาตุเลื่อน รับรองสักไปนะ เป็นที่จรของซุ่มธาตุลมธาตุไฟนะ ก็ นักแน่นดีนะนักแน่นคือดินนั่นแหละ นะแต่แห่งที่ซ่ากลัวจักหน่อยที่นักแน่นนะที่ซ่ากลัวจักหน่อย แล้วก็ที่สำคัญก็ที่เฮ็ดคุ้นคนบ่ขึ้นคือกันกับผู้ที่เกิดธาตุดินนั่นแหละ สมมติว่าดินกับน้ำมาอยู่ร่วมกันล่ะก็สิมีลักษณะเดียวกันแต่ว่าส่งเสริมกันเด้กำลังที่ส่งเสริมกันฉะนั้นธาตุดินกับธาตุน้ำถ้าอยู่ร่วมกันนี่ ห่วย ฮุงแล้ว ฮุงเฮืองแล้ว คือจังธาตุลมกับธาตุไฟน่ะไปนำกันเอารอด ฮุงเฮืองธาตุดินกับธาตุน้ำอยู่นำกันได้เพราะว่า ผู้หนึ่งก็เย็นผู้หนึ่งก็แห้งหนัก ผสมกันแล้วก็สามารถมี อยู่นำกันได้นะ แต่เพียงแต่ว่าสิเป็นจังใดไกฮู้ว่าดวงชะตาสิคือกันนิสัยใจคอสิคือกันอย่างหนึ่งคือหนักแน่น แต่สำหรับน้ำเนี่ยสิซ่ากว่า สิจืดกว่า เรื่องทำคุณคนบ่ขึ้นนี่สำหรับสองธาตุนี่ขนาดสิคือกัน ดวงนะบ่ทั้งโชคลาภบ่ค่อยหลายปานใด แต่พอมีแน่อยู่ แต่ดวงจากอาชีพทำมาหากินมีทั้งธาตุดินทั้งธาตุน้ำนี่ถือว่าอาชีพทำมาหากินดี นะหวังคนมาแทนคุณหวังคนมาตอบแทนพระคุณน้ำใจดีเฮ็ดไปโทษ บ่ค่อยสิได้ดอกนะต้องอาศัยเจ้าของฉะนั้นคนธาตุน้ำนะตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหากันยานี่ เวลาเว้าหนักเด้ เว้านะคนสร้างฮอดมือตายเพิ่นห้างคนนะคำเว้าสิหนักคำเว้าหนักก็บ่ค่อยเว้าดอกแต่ถ้าเว้ามันแม่นโลดแม่นละหนักพร้อม เครียดฮอดมือตายซะไปบ่เว้าว่าหลายดอก อันก็บ่ได้ฟังผู้อื่นได้แต่เจ้าของก็บ่มักเว้าปานใดฉะนั้นคนธาตุน้ำเนี่ยฮู้เจ้าของจังซี่ บัดนี้ถามว่าเทิงสี่ธาตุนี่ต้องอาศัยทั้งกันและกันนั่นแหละทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคู่เกินว่าจับคู่ใส่กัน คู่สิฮู้เฮืองเสริมทรงก็ต้องเป็น ธาตุระหว่างธาตุที่มีลักษณะคือกัน จังธาตุดินกับธาตุน้ำอยู่นำกันก็สิมีผู้มาอาศัยได้ก็แปลว่าถ้ามีคนอาศัยได้แปลว่าอยู่ละรวยตัวจังสิมีคนมาอาศัย จังธาตุไฟกับธาตุลมอยู่นำกันก็ฮู้เฮืองไป ก็ต้องมีคนอาศัยได้ฉะนั้นก็หมายความว่าเวลาเฮาเบิ่งนะเบิ่งเจ้าของแน่เบิ่งหมู่แน่ก็เบิ่งว่าเขาเจ้าธาตุหยัง อันนี้วิธีเบิ่งธาตุวิเคราะห์ธาตุ แต่บ่ได้หมายถึงว่าสิเป็นแบบนี้ทั้งหมดเด้ที่เว้าสู่ฟังมานี่ก็คือเว้าให้พิจารณาซื่อๆเพื่อหยังเพื่อจะได้ฮู้ว่าเจ้าของเป็นจังไดสำหรับคนธาตุน้ำที่มีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคือเป็นโรคขี้หนาวเย็นฮอดกระดูกพุ่นละ นะ ด้วยเหตุผลใดก็สิได้เว้าดอกแต่ว่านี่ที่เว้ามาทั้งหมดนี่นะตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือเรื่องของธาตุประจำเดือนซื่อๆเด้ บ่ทันได้มีตัววันเวลา ปีจักรราศีเข้ามาเกี่ยวของอีกสำหรับผู้ที่มักเบิ่งดวงว่า ก่อนสิเบิ่งดวงนะเบิ่งธาตุเจ้าของก่อนนะเบิ่งธาตุเจ้าของเบิ่งธาตุหมู่เบิ่งธาตุคู่ครองก่อน ว่ามันขัดกันหม่องใดแน่นะอันนี้ปู่เว้าไว้เพื่อให้เฮาพิจารณาเบิ่งนะสำหรับคนธาตุน้ำสิ่งบทมงคลสวดเดี๋ยวปู่สิเฮ็ดให้ธาตุดิน เดือน ตุลาพฤศจิกาท่านว่านี่ต้องฟังบทสวดใดเป็นประจำนะธาตุไฟต้องฟังบทสวดใดเป็นประจำนะ ธาตุลมต้องฟังบทสวดใดเป็นประจำธาตุน้ำต้องฟังบทสวดใดเป็นประจำแล้วก็ต้องปฏิบัติจังใดเพราะว่ามันมีผลเวลาเฮา ปฏิบัติธรรม คนแต่ละเดือนแต่ละธาตุมันสิมีลักษณะอาการต่อต้านนี่บ่คือกันเอาฝากไว้ซ้ำนี้ละมื้อหน้ามื้อรุ่นจะมาว่ากันใหม่เด้อเอาแค่นี้ลูกหลานเอ้ยเจริญสาธุสาธุ